ละละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโนนในจักโทนปะโทนโทนโยกโยนเยาวยวนยั่วใจ วันตรุษหยุดการหยุดงานสังคมชาวบ้านสีครานครึกครื้นเรื่องสงกรานต์กันละพอขวัญชื่นชื่นฉลองวันคืนจนครื้นเครงครานดอกเอ๋ยมะเขือแม้ตัวเหนือมันเต้นเชิญน้องมาเล่นสงกรานต์เอาเชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์
ท่านผู้บริหารสถานศึกษา พี่น้องเพื่อนครู ท่านผู้ปกครอง และก็ลูกนักเรียนที่น่ารักทุกคนครับ ในโอกาสวันสงกรานต์ปี 2566 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคาม เขต 2 มีข้อห่วงใยและก็ความปรารถนาดีไปยังท่านผู้บริหารพี่น้องเพื่อนครูผู้ปกครองและนักเรียนนะครับ ข้อกังวลก็คือเรื่องอุบัติเหตุบนท้องถนน เพราะนั้นจึงขอฝากช่วยย้ำเตือน ให้พึงระมัดระวัง โดยเฉพาะเรื่องการ ดื่มเมาต้องไม่ขับนะครับ ต้องไม่ขับ และที่สำคัญประการหนึ่งถ้ามีความจำเป็นจะขับขี่ยานยนต์นะครับ ก็ขอให้คาดเข็มขัดนิรภัยอย่างรัดกุม ถ้าขับขี่รถมอเตอร์ไซค์นั้นก็ขอให้สวมหมวกกันน็อกทุกครั้งที่มีการขับขี่ และที่สำคัญก็คือช่วงสงกรานต์นั้นขอฝากกำชับเรื่องการอยู่เวรยาม เพื่อป้องกันความปลอดภัยหรือเหตุการณ์ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับ และในโอกาสที่เป็นมงคลนี้ในวันสงกรานต์ปี 2566 ในนามสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขต 2 นะครับ ขอให้ทุกท่านตลอดจนบุคลากร ผู้ปกครองและนักเรียนนะครับ ตลอดจนครอบครัวจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ ให้หายทุกข์หายโศก หายโรคหายภัย มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง จิตใจเบิกบาน และก็ขออัญเชิญอ้างอิงคุณพระศรีรัตนตรัย ที่ท่านเคารพนับถือ และก็บารมีของพระธาตุนาดูนนะครับ ตลอดจนพระบารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และก็สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี จงปกปักรักษาคุ้มครองให้ทุกท่าน เจริญด้วยจตุรพิธพรชัย เพิ่มพูนลาภยศสรรเสริญตลอดไปทุกประการด้วยครับ ขอบคุณครับ
แล้วเป็นสุขทุกที สิเธอถึงว่าน่ะสิสงกรานต์ทั้งปีรำกับพี่เรื่อยไป สิเธอ